เราไปติดตามข่าวใหญ่ซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะครับเป็นคดีฆ่าชิงทรัพย์เศรษฐินีท่านหนึ่งเลยนะครับที่จังหวัดแล้วก็ตัดนิ้ว
ค่ะ
เพื่อชิงเอาทรัพย์สินไปด้วยนะครับฆ่าตัดนิ้วนี่แปลกประหลาดมากนะครับทั้งนิ้วนางข้างซ้าย
อืม
แล้วก็นิ้วนางข้างขวา
ค่ะ
คาดว่าตัวของเศรษฐีนีเนี่ยน่าจะมีอุปนิสัยชอบใส่แหวนทองคำ
อา
หรือไม่ก็แหวนเพชร
ค่ะ
แล้วสุดท้ายคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าคดีนี้คนใกล้ตัวร้ายที่สุดอีกแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
จริงเหรอฮะอยากเอาเงินไปใช้หนี้พนันบาคาร่าถึงขนาดยอมฆ่าพี่สาวที่ตัวเองเคารพ
อืม
แล้วก็นับถือ
ค่ะ
แล้วตัวของพี่สาวคนนี้ก็ไว้วางใจน้องคนนี้ มาตลอดทั้งชีวิต
อืม
ไม่ได้เป็นพี่น้องแท้ๆนะฮะแต่เหมือนกับเป็นเพื่อนรุ่นพี่กับเพื่อนรุ่นน้อง
ค่ะ
โดยเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นภายในสวนปาล์มแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง หลังจากมีชาวบ้านไปเจอศพ เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ดูฮะ คนใกล้ตัวร้ายที่สุด
อีกหนึ่งนิ้วครับ
หลังจากนั้นตำรวจชุดสืบสวน สันนิษฐานว่า สาเหตุของการฆาตกรรมน่าจะเป็นเรื่องของการชิงทรัพย์ เนื่องจากพบว่าผู้ต้องสงสัย มีความใกล้ชิดกับเศรษฐีนีคนนี้ ตัวละครของคดีจะมี2คนครับ คนแรกก็คือวันนาคือเนอร์ อายุ 67 ปีเป็นแม่ของอัยการเลยนะครับถูกลวงไปฆ่าโหดหายตัวไปเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน แล้วก็ไปพบศพ 16 คนที่2ก็คือกมลวันโวลฟ์อายุ 56 ปีเป็นเพื่อนสนิทแท้ๆเลยนะแต่เป็นรุ่นน้องของผู้เสียชีวิต วันนากับกมลวันชื่อก็คล้ายกันด้วยนะฮะ คดีนี้ตำรวจอย่างที่ผมนำเรียนนะครับแจ้งพบศพของคุณวันนาอยู่ที่สวนปาล์มก็เลยเดินทางไปตรวจสอบ สภาพศพดูไม่ได้เลยครับ พบบาดแผลที่หน้าถูกของแข็งทุบตีจนแตก นิ้วนางทั้งสองข้างถูกตัดขาดหายไปเลยครับ คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมง ญาติไปแจ้งความคนหายหลังจากเจ้าตัวไปทำบุญงานกฐินที่สำนักสงฆ์ปฏิบัติเขาพลอยทรัพย์สินที่หายไปก็คือสร้อยคอทองคำน้ำหนัก3 บาท สร้อยข้อมือ2 บาทแหวนเพชร2 วงต่างหูทองคำ1 คู่แล้วก็ต่างหูทองคำฝังเพชรอีก1 คู่และโทรศัพท์มือถืออีก1 เครื่องครับ
ตำรวจเข้าสอบถามพยานแวดล้อมนะคะชาวบ้านเห็นรถเก๋งต้องสงสัยสีขาวค่ะวิ่งเข้าไปในจุดพบศพคาดเป็นรถคนร้ายเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดจนสืบทราบว่าเป็นรถยนต์ของนางกมลวรรณอายุ 56 ปีเพื่อนสนิทรุ่นน้องของผู้เสียชีวิตที่ชวนผู้เสียชีวิตไปทำบุญนะคะจึงมีการออกหมายจับแต่ณตอนนั้นเจ้าตัวยังปฏิเสธค่ะ ล่าสุดช่วง 4 ทุ่มครึ่งค่ำคืนวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาพันตำรวจเอกอภิชนันท์วัฒนวรางกูลผู้กำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองเปิดเผยนะคะว่าล่าสุดหลังจากที่เจ้าหน้าที่เค้นสอบนางกมลวรรณผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดระยองฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาปรากฏว่ายอมรับไหมคะ
นะฮะคือยอมรับก็จริงแต่ตำรวจไม่เชื่อทั้งหมดนะฮะ กมลวรรณบอกว่าเธอลงมือแต่เพียงลำพังอยากเอาเงินไปใช้หนี้พนันแล้วก็บาคาร่าออนไลน์
ค่ะ
ตำรวจไม่เชื่อในคำรับสารภาพทั้งหมดเนื่องจากผู้ต้องหาจำนนด้วยหลักฐานไปเจอเส้นผมของผู้ตายติดอยู่คามือ คาดว่าในระหว่างที่จะเสียชีวิตเนี่ยน่าจะเกิดการต่อสู้กันนะครับ
ค่ะ
กมลวรรณอ้างแบบนี้ครับว่าต้นเรื่องเนี่ยเธอวางแผนครับ15 พฤศจิกายนตอนเที่ยง โทรไปหาผู้ตาย หลอกกันว่าจะไปเอาไข่ไก่ที่อำเภอวังจันทร์ซึ่งเป็นโรงไข่เดิม ที่เคยทำงานอยู่โดยขับรถไปรับผู้ตายถึงบ้านเลยนะครับ จากนั้นชักประมาณ 4 โมงขับรถมาถึงที่เกิดเหตุที่บริเวณสวนปาล์มก็เลยพยายามเรียกผู้ตายให้ลงจากรถมาคุย แต่ผู้ตายไม่ยอมลงเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยฝนตกบอกกับว่าบรรยากาศเนี่ยมันเริ่มค่ำแล้ว อยากจะกลับบ้านดีกว่ากมลวรรณก็เลยสวมวิญญาณฆาตกรโหดฉุดกระชากรุ่นพี่วัยชราลงมาจากรถแล้วก็สังหารอย่างโหดเหี้ยมเลยครับ
ช่วงนั้นนะคะรุ่นพี่มีการต่อสู้ค่ะแล้วดึงผมคุณผู้ชมก็เลยทำให้ผมเนี่ยมันหลุดติดมือแล้วนี่แหละค่ะเป็นหลักฐานสำคัญมัดตัวกมลวรรณผู้ต้องหาด้วยความโมโหนะคะกมลวรรณเนี่ยใช้เหล็กเป็นเหล็กแป๊บที่เตรียมมาตีที่หน้าผากจนผู้ตายล้มลงเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้เหล็กแป๊บตีซ้ำตีซ้ำตีซ้ำนับไม่ถ้วน จนเหยื่อแน่นิ่งไป ใช้เวลาในการก่อเหตุ10 นาทีนะคะ พอแน่ใจว่า ผู้เสียหายเนี่ยตายไปแล้ว ปลดสร้อยคอทองคำคุณผู้ชม สร้อยข้อมือต่างหู และพยายามจะถอดแหวนออกจากนิ้ว มันถอดไม่ออกคุณผู้ชม พอถอดไม่ออกก็เลยใช้เหล็กที่เตรียมมา แทงกระทุ้งที่นิ้วอะค่ะแล้วดึงจนนิ้วขาด โยนนิ้วผู้ตายทิ้งไปสองข้างแล้วก็เอาแหวนไปนะคะ จากนั้นขับรถออกไปถอดป้ายทะเบียนหน้ารถออกนำเหล็กแป๊บไปทิ้งในถังขยะที่ซอย3ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุแล้วก็นำโทรศัพท์มือถือผู้ตายที่ทุบจนพังเสียหายใส่ถุงแล้วก็ไปทิ้งในคลองค่ะ ส่วนทรัพย์สินที่ได้มาไม่ว่าจะเป็นสร้อยทองแหวนสร้อยข้อมือต่างหูตั้งใจจะเอาไปขายที่ตลาดเนื่องจำนงในจังหวัดชลบุรีแต่ขับรถเลยทางเข้า ก็เลยขับไปจนถึงบ้านบึงในช่วง5 โมงเศษๆแล้วก็นำทรัพย์สินไปขายที่ร้านทองเดือนเพ็ญค่ะ นางกมลวันผู้ต้องหาคนนี้ใช้ชื่อเดิมในการขายทองนะคะก็คือไพศรีคุณผู้ชมได้เงินไปทั้งหมด 88,000 บาทนำเงินไปใช้หนี้พนันจนหมดนะคะ หลังจากนั้นขับรถกลับไปที่บ้านที่ศรีราชาแล้วก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอรุ่งเช้านำรถไปล้างที่คาแคร์จนช่วงบ่ายมีตำรวจมาตามที่บ้านแล้วก็คุมตัวไปสอบสวน ตัวนางกมลวันผู้ต้องหายังปากแข็งปฏิเสธจนมายอมรับเพราะจำนนต่อหลักฐานของเจ้าหน้าที่ที่พบเส้นผมของนางกมลวันในซอกเล็บของผู้ต้องหาขออภัยของผู้ตายค่ะ ต่อมานะคะเจ้าหน้าที่คุมตัวนางกมลวันผู้ต้องหาไปชี้จุดลงมือก่อเหตุสังหารนางวรรณาเศรษฐินีที่สวนปาล์มในพื้นที่หมู่ที่3ตำบลป่ายุบอำเภอวังจันทร์ มีการให้ผู้ต้องหาชี้จุดที่ลงมือใช้ของแข็งก็คือเหล็กแป๊บอะค่ะ ทุบหัวเหยื่อเพื่อจะชิงทรัพย์ แล้วก็จุดที่ทิ้งอาวุธสังหารนิ้วนางของเหยื่อทั้งสองข้าง รวมทั้งโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ ไปดูบรรยากาศช่วงทำแผนกันหน่อยคุณผู้ชม
คือ
แหวน
เอาแหวนอ่ะ
เขานิ่งไปแล้วแต่ยังไม่ได้ถอดสร้อยคอถอดไอ้นี่ใช่ไหมจะเอาแหวนก่อน
ยัง ถอดแหวนก่อน
พี่ทำยังไง
ก็จิ้มเนี่ย
อ๋อจิ้มอย่างนี้อ่ะดูอ่ะจิ้มอย่างนี้อ่ะจิ้มอย่างนี้อ่ะอย่าจิ้มก็แรงเบาๆ
จิ้มเนี่ยจิ้มจนมันขาดอ่ะ
จิ้มเบาอ่ะจิ้ม อ่าฮะ แล้วสองข้างเลยป่ะ
เอาข้างก่อนแล้วก็มาข้างนี้ที่หลัง
แล้ว
แล้วจิ้ม
แล้วก็ทำอะไรต่อ
ก็ขาดแล้วก็หยิบโยนอะไรอ่ะ
โยนนิ้ว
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 ทิ้งตรงไหนทิ้งตรงไหนทิ้งตรงไหน
เสียงไป
เปี้ยงโยนนิ้วไป
แล้ว
แล้วก็ครั้งสุดท้ายที่ตีมาตีตรงคอแล้วก็ตีตรงนี้เขาอีกแค่นั้นแหละ
โอเค
แล้วก็สลบแล้วก็ถอดสร้อยเขา
ถอดสร้อย
ทำท่าถอดสร้อยเลยทำท่าถอดสร้อย
ต้องบอกว่าลงมืออย่างโหดเหี้ยมนะคะ ใช้ของแข็งทุบหัวเหยื่อ ตัดนิ้วเป็นนิ้วนางของเหยื่อเนี่ยทั้งสองข้าง เอาแหวนไป แล้วก็เอานิ้วเขาไปทิ้ง จากนั้น 10:30 น.คุณผู้ชมตำรวจสืบสวนภาค 2 สืบสวนระยองพนักงานสอบสวนสภ.วังจันทร์คุมตัวนางกมลวันมาทำแผนที่ร้านห้างทองเดือนเพ็ญในเขตเทศบาลเมืองบ้านบึงนะคะ คนร้ายนำทองของผู้ตายประกอบไปด้วยแหวน2วงสร้อยคอ1บาทสร้อยข้อมือ1บาทเอามาขายค่ะในราคา 88,300 บาทขายไปเมื่อ 15 พฤศจิกายนเวลา 17:25 น.นะคะ จากวงจรปิดคนร้ายก็คือนางกมลวันขับรถคันก่อเหตุสีขาวมาจอดนี่คุณผู้ชมคันนี้แหละ รถคันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะเห็นไหมคะด้านหน้า ไม่มีป้ายทะเบียน เธอใส่เสื้อแขนสั้นค่ะ เป็นผ้าลินินสีออกม่วงๆกางเกงขาสั้นสีขาว รองเท้าแตะสีดำ พอลงมาปุ๊บ ถ้าไปดูกล้องวงจรปิดเนี่ยจะมีการทุบตรงบังโคลนรถนะคุณผู้ชม ด้านหน้า ลักษณะคล้ายๆว่าบังโคลนมันอาจจะเผยออกมาไง ก็เลยต้องทุบนี่เห็นไหมคะ คล้ายๆตรงซุ้มล้อคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็มาทุบด้านหน้า ท่าทางก็เหมือนคนปกติทั่วไปนะจอดรถปุ๊บเข้าไปในร้านแล้วก็ขายทอง ดูวงจรปิดช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะ
คือคดีนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าคนร้ายเองก็โกหก
ค่ะ
ส่วนคนขายทองเองก็คนรับซื้อทองเองก็ง่ายนะ คือคนร้ายเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยอ้างแค่ว่าทำบัตรประจำตัวประชาชนหายครับ แล้วก็ใช้ชื่อเดิมว่านางไพศรีก็สามารถขายทองได้แล้วนะครับ ทั้งที่ขายทองเนี่ยมันควรจะยืนยันด้วยบัตรประจำตัวประชาชน เป็นอย่างน้อยนะครับ พอได้เงินปุ๊บก็เดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นางสาวกบหลานของเจ้าของร้านบอกนะครับว่าวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนเขาขับรถเก๋งสีขาวมาจอดที่หน้าร้าน
ตอนช่วง
ตอนแรกเนี่ยยื่นแหวนเพชรมาให้ก่อนอ้างว่ามันเบี้ยวก็เลยอยากจะขาย
เก๋งสีขาวมาค่ะ
จากนั้นก็เอาสร้อยข้อมือ ออกมาขายพร้อมกันหนึ่งคู่อ้างว่ามันเก่าแล้วพอได้เงินปุ๊บก็ออกไปเลยนะครับ
เขาก็
ตอนแรกที่ตำรวจมาสอบถามไม่มีข้อมูลครับ
ขายแหวน
เพราะตอนคนร้ายเอามาขาย
เบี้ยวแล้ว
กมลวรรณใช้ชื่อว่าไพศรี สังเกตว่าคนร้ายไม่มีอาการพิรุธล็อกแลกหรือว่าผิดสังเกต แต่ร้านเนี่ยก็ยอมตามคนร้ายว่านะครับคือไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนแต่ก็สามารถปล่อยทองได้ครับ
ไม่มาขับรถเก๋งสีขาวมาค่ะมาจอดหน้าร้านแล้วก็เข้ามาเฉยๆเขาก็ยื่นแหวนก่อนแล้วเขาบอกว่าเขาจะขายแหวนเพราะว่ามันเบี้ยวแล้วใส่ไม่ได้ก็เลยเอามาสองวง
ท่าทางมีพิรุธอะไรไหมพี่
ก็ปกติค่ะแล้วพอดูแหวนเสร็จแล้วเขา ก็บอกว่างั้นเดี๋ยวขายสร้อยกับข้อมือไปเลยเพราะว่ามันเก่าแล้ว
มันมีคราบเลือดติดแหวน
ไม่มีเลยค่ะก็คือเป็นสภาพแหวนเก่าๆปกติตำรวจมาถาม หาข้อมูลว่ามีรับอะไรแต่ว่าก็ตรวจชื่อแล้วก็แบบไม่มีชื่อนี้เพราะว่าเขาใช้อีกชื่อหนึ่ง
จากคนนี้คือคนนี้เลยใช่ไหมที่เมื่อกี้เอาเข้ามา
ใช่ค่ะดูจากกล้องวงจรปิดเขาแค่บอกว่าแหวนมันเบี้ยวแล้วก็ใส่ไม่ได้แล้วแล้วก็ทองเก่าแล้วก็คือเอาไป เฉยๆ
พันตำรวจเอกพัฒนารอบรู้ผู้กำกับการสภ.วังจันทร์บอกนะครับว่าคือตำรวจตอนแรกนะไม่ปักใจเชื่อคำให้การของกมลวรรณว่าลงมือแต่เพียงคนเดียวจนไปเจอว่าเกิดการตีหัวเอาศพไปทิ้งแล้วก็ตัดนิ้วเพื่อชิงแหวนส่วนสาเหตุเกิดมาจากการชิงทรัพย์เพียงอย่างเดียวเพราะต้องการเอาเงินไปใช้หนี้การพนันจากนั้นควบคุมตัวผู้ต้องหากลับไปที่โรงพักวังจันทร์ครับ
คือตอนแรกไม่ปักใจเชื่อว่าทำเดียวเพราะมันดูโหดร้ายมากมันโหดร้ายมากในการตีหน้าผู้หญิงในการ
เขาติดการพนันอะไรไหมครับ
สุดท้ายก็
ติดการพนันใช่ไหม
พี่แล้วเขาให้ผลว่าไงเขาจะคอยเหตุจากตรงนู้นแล้วมาถึงเนี่ย เขา
ก็มาหาเงินไงครับ
มาที่นี่เลย
ขับวนมาตอนแรกจะขายตรงหนองชากพอดีขับรถเลย ครับ
รถเลยมา
คือร้อนเงินน่ะ
คือบ้านอยู่หนองขามก็ต้องกลับหนองขามกลับทางเส้นโค้งดาราคราวนี้มันเลยมาก็เลยมาขายนี่แล้วก็วนกลับ
แล้วเงินก็คือไปใช้หนี้กันครับ
หลังจากนั้นตำรวจนะครับแล้วก็นักข่าวเดินทางไปที่บ้านของคนร้ายไปพูดคุยกับนายวูฟวันเดอร์มาเป็นสามีชาวเยอรมันนะครับ เล่าให้ฟังนะครับว่าตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องวันเกิดเหตุภรรยาสั่งให้อยู่บ้านอย่าออกไปไหน แต่นายวูฟเนี่ยเขามีนัดกับเพื่อนที่พัทยาจะไปกินเบียร์ดูบอลก็เลยไม่ได้สนใจอะไรขับรถจักรยานยนต์ไปดื่มกินตามปกติจนกระทั่งมาเจอเจ้าหน้าที่เข้ามาสอบปากคำยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับภรรยาครับ
Tell information.
I don't have information. I have no information. I'm same you. I can what police tell, but police does not tell too much. She only say your wife killed another wife. I don't know the people. I don't nothing.
นักข่าวยังไปได้หลักฐานที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะครับพบว่ากมลวรรณขับรถมาเติมน้ำมันที่นี่ตอนหัวค่ำแล้วก็ขับออกไปเพื่อเอาทองไปขายจากคลิปจะเห็นรถเก๋งสีขาวขับมาตามเส้นทางปกติแวะเข้ามาเติมน้ำมันแล้วก็มุ่งหน้ากลับบ้านพักของเธอที่หนองขามศรีราชาครับ
ก็หมายเหตุด้วย นี่เดี๋ยวพี่เขียนหมายเหตุ ขอ รับรองว่าจะไม่ไปเผยแพร่
นี่นะคะจังหวะที่ขับรถเข้ามาเติมน้ำมัน ตัวของนายเอเด็กปั๊มเล่าให้ฟังบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนเติมน้ำมันให้กับผู้ต้องหาจำได้ว่าขับรถมาคนเดียวเติมไป 1,000 บาทช่วงจ่ายเงินเห็นผู้ต้องหาถือเงินเป็นปึกนะคะด้วยท่าทีที่เร่งรีบค่ะ
เราเข้ามาเติมน้ำมันเขา5,000เขาก็พูดจาปกตินี่แหละแต่สังเกตตรงที่เขาถือเงินไปปึกก็เลยพูดกับพี่คนหนึ่งว่า พี่ทำไมรถคันนี้ถือตังค์เยอะจัง ก็เลยพูดก็เลยสงสัย ก็ไม่มีอะไรมากเขาก็เติมน้ำมันตามปกติแล้วก็เอาน้ำเอาบิลให้ลูกค้าแล้วเขาก็ออกไป
มีอาการเร่งรีบเลยไหมครับวันนี้มาเติมน้ำมัน
มีท่าทีนับเงินปึกนั้นรีบนับแล้วก็รีบเอาลงไปเก็บแล้วก็ออกไป
ผู้สื่อข่าวยังลงพื้นที่ไปที่คาแคร์แห่งหนึ่งในพื้นที่นะคะไปเจอกับเด็กล้างรถก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ต้องหาเข้ามาล้างรถยนต์เก๋งคันดังกล่าวในวันที่ 16 พฤศจิกายน บอกแต่เพียงบอกว่าล้างให้สะอาดและจากการตรวจสอบ ยืนยันนะว่าเจอคราบเลือดที่บริเวณฝั่งที่นั่งข้างคนขับคุณผู้ชมแต่เด็กคนนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาก็ล้างรถตามปกติอะค่ะ และภายหลังจากที่ล้างรถเสร็จแล้วผู้ก่อเหตุไปซื้อส้มโอมาให้พนักงานที่ล้างรถ1 กิโลกรัมด้วยนะคะก่อนจะขับรถออกไปถึงตอนนี้ต้องบอกว่าเธอก็ทำเหมือนใช้ชีวิตประจำวันทุกอย่างปกติ เหมือนไม่ได้ไปฆ่าไปแกล้งใครมาทั้งที่เธอเพิ่งจะฆ่าเพื่อนสนิทเพื่อจะเอาทรัพย์สินของเขาไปขายแล้วก็ใช้หนี้การพนันนะคะ
คือวันนั้นคือที่เขามาล้างครับ ผมเป็นพนักงานเช็ดรอบรถใช่ไหม แล้วเจอคราบเลือดอยู่ ข้างประตูคนเปิดเลย ซ้ายมือครับ แล้ว
เห็นเยอะไหม
ไม่เยอะพี่
แล้วทีนี้ไอ้คนที่ล้างรถเขามีการ ให้ทิปอะไรเราไหม
เขา อันนี้ผมก็ไม่ทราบเลยว่าเขาซื้อส้มโอให้โลนึง
ซื้อ
ผมไม่รู้ครับ
เป็นส้มโอ1 โล แล้วเขาก็เอารถออกไปเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เขามีอาการเร่งรีบหรือว่าอะไรไหมครับ
ก็ไม่รีบนะครับ
ขณะที่คุณวรรณรัตน์แสงแก้วอายุ 35 ปีเป็นลูกสาวผู้เสียชีวิตซึ่งมาติดตามคดีก็บอกนะคะว่าตัวเธอไม่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุจะก่อเหตุเพียงคนเดียวเพราะแม่มีรูปร่างใหญ่ค่ะเมื่อวานขณะยกศพของคุณแม่ยังต้องใช้ผู้ชาย 6 คนช่วยกันยกเลยนะคะแล้ววันนี้ตนเองกำลังเดินทางไปยังที่เกิดเหตุเพื่อจะไปเชิญดวงวิญญาณของคุณแม่ในกลับบ้าน ขณะที่คุณสมชัยมาลาเวศอายุ 46 ปีน้องชายของผู้เสียชีวิตทราบข่าวว่าจะมีการทำแผนค่ะเดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรีนะคะมาขอดูหน้าผู้ก่อเหตุแต่คาดกันคุณผู้ชม
ผมอะ อยู่ใต้ ไปมากับจัน
ก็รอค่ะ รอว่าจะเห็นหน้าผู้ต้องหาตอนที่ตำรวจนำตัวกลับมาที่สภ.วังจันทร์
บ่อยครับ ครับแจ้ครับ
คุณสมชัยบอกว่าตนเองเป็นน้องคนสุดท้องจากพี่น้องทั้งหมด
รุนแรงเกินไป โหดร้ายเกินไป
14 คน ผู้ตายเป็นพี่คนที่
ไม่
3 นะคะ
คิดว่าเป็นคนในครอบครัวเอง
บ้านเกิดอยู่ภาคใต้ ตนก็จะไปมาระหว่างภาคใต้กับจันทบุรีบ่อยครั้งเมื่อคืนก็เพิ่งไปงานศพพี่สาวมาที่สวดอภิธรรมอยู่ที่วัดใหญ่สว่างอารมณ์จังหวัดนนทบุรี
เกมเหมือนกัน
พอได้ข่าวว่าตำรวจจะมีการทำแผนในวันนี้ก็แวะมา
ไม่
อยากจะมาดูหน้าผู้ต้องหา
ผมไม่ได้
เพราะการกระทำของผู้ต้องหามันโหดร้ายค่ะไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับครอบครัวตนเอง
อยากถามว่าทำพี่สาว
อยากบอกให้ตำรวจลงโทษผู้ต้องหาให้สะสมกับการกระทำ
ทำไม
ยืนยันไม่ให้อภัย
มันไม่น่า
อยากให้ผู้ต้องหาได้รับโทษประหารชีวิตค่ะ
มันโหดร้ายเกินไป
โหดร้ายเกินไป อยากถามว่าทำพี่สาว คนทำไม มันไม่น่าทำอย่างนี้นะ
มันโหดร้ายเกินไป
โหดร้ายเกินไปอยากได้ก็บอกกันเลย ดีๆพี่แต่ผมเป็นคนใจดีอยู่แล้ว
ครับให้อภัยเขาไหมแบบนี้ ทำขนาดนี้ก็คือ
ไม่ให้ครับ
ไม่ให้อภัยแน่นอน
ไม่ให้ไป โดนรูปเลยครับประหารแล้ว
อยากให้โทษประหารเลยนะ
ครับ
คือ ยังไงก็อยากให้ดำเนินคดีถึงที่สุดแล้วก็ประหารเลย
ประหาร ครับ
ภายหลังเจ้าหน้าที่คุมตัวนางกมลวันผู้ต้องหาไปชี้จุดลงมือก่อเหตุสังหานางวันนาเศรษฐีนีที่สวนปาล์มในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลป่าหยุบอำเภอวังจันทร์ก็มีการคุมตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดที่ร้านขายทองในจังหวัดชลบุรีเมื่อช่วงเช้า ก่อนจะคุมตัวกลับมาที่สภ.วังจันทร์เพื่อเตรียมฝากขังนะคะ ช่วงบ่าย 2ค่ะ ขณะที่ตำรวจนำตัวนางกมลวันออกมาฝากขังที่ศาลจังหวัดระยองนางกมลวันก็พูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยนะคะว่าขอโทษที่ทำร้ายผู้เสียชีวิตเธอยอมรับว่าเธอติดการพนันขอโทษลูกสาวของผู้ก่อเหตุด้วยนะคะทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกชายของผู้เสียชีวิตเธอบอกว่าเธอขอโทษยืนยันว่าตัวเธอลงมือฆ่าเพียงคนเดียวค่ะ
โอ้โหแค่จะใช้หนี้การพนันออนไลน์นะครับ ถึงขนาดต้องฆ่าเพื่อนสนิท นายสมชัยน้องชายของผู้ตายซึ่งขับรถมาจากนนทบุรีเพื่อมาดูหน้าของคนร้าย ตะโกนด่าทอด้วยความโมโหถามว่าฆ่าพี่สาวกูทำไม ตำรวจต้องคอยรั้งตัวเอาไว้สมชัยเขาเชื่อนะครับว่าผู้ต้องหาไม่น่าจะลงมือคนเดียวและน่าจะได้เงินสดไปมากกว่าที่อ้างกับตำรวจครับ
ขอโทษครอบครัวที่ทำร้ายไปขอโทษครอบครัวที่เขาทำร้ายเขาไปเพราะพี่ติดการพนัน ติดที่บ้าขอโทษสังคมอย่าทำแบบพี่นะพี่ขอโทษ
รู้จักเขามานานแล้วเหรอคะ รู้จักเขามานานหรือยัง
พี่มีอะไรจะพูดแค่นี้เองเหรอคะ
พี่เรา เรา พี่ทำไมเราไม่ขอเขาดีๆอ่ะพี่ขออีกนิดเราทำไมเราไม่ขอเขาอ่ะ
ขอโทษครอบครัวด้วย และลูกสาวลูกชายก็ด้วยที่ขอโทษ
เราทำคนเดียวเหรอคะ
ทำคนเดียว
คือวันนั้นไม่มีใครไปกับเราใช่ไหมครับ
ไม่มี
พี่ทำไมเราไม่ขอเขาดีๆอ่ะ
โอ้โหดูจากสภาพของป้ากมลวันเนี่ยนะครับ ติดการพนันจนหน้ามืด นะฆาตกรเพื่อนสนิทของตนเอง ญาติได้ตั้งสวดศพของนางวันนาไปจนถึงวันพุธนี้นะครับมีกำหนดพิธีฌาปนกิจในวันพฤหัสบดีครับ
ต่อมานะคะพลตำรวจตรีฉัตรชัยสุรเชษฐ์พงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2แล้วก็ชุดสืบสวนคลี่คลายคดีแถลงยืนยันนะคะว่าแรงจูงใจที่ทำให้ผู้ต้องหาก่อเหตุนั้นมีมูลเหตุมาจากปัญหาหนี้สินที่เกิดจากการเล่นพนันออนไลน์บาคาร่าแล้วก็ถูกเจ้าหนี้ตามเร่งรัดทำให้นางกมลวันผู้ต้องหา วางแผนฆ่าชิงทรัพย์จากผู้ตายเพื่อจะนำทรัพย์สินของผู้ตายไปขายและนำเงินไปใช้หนี้พนันยืนยันว่าผู้ต้องหาก่อเหตุลำพังเพียงคนเดียวนะคะขณะนี้สามารถตรวจยึดของกลางตามคำให้การของผู้ต้องหาคืนมาได้แล้วมีสร้อยทองคำหนัก1 บาท 1 เส้นสร้อยข้อมือทองคำหนัก1 บาท 1 เส้นแล้วก็แหวนเพชร2 วงค่ะ
ยางนะครับก็เราก็ได้ไปเก็บมา ก่อเหตุครั้งนี้ก็คือหนึ่งเนื่องจากผู้ต้องหามีหนี้สินจำนวนเยอะนะครับ แล้วก็ มีการเร่งรัดจากเจ้าหนี้นะครับก็เลยต้องจำเป็นต้องหาเงินไปใช้หนี้นะครับ เราก็ตั้งข้อหาขนาดนี้ก็คือฆ่าผู้อื่นในเจตนานะครับ เราก็ยังไม่เชื่อนะครับแต่ว่าจากการที่เราคำให้การของผู้ต้องหาแล้วแล้วก็จากการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเชื่อมั่นได้ว่าก่อเหตุคนเดียวครับ
ส่วนบรรยากาศที่สวนปาล์มจุดเกิดเหตุในอำเภอวังจันทร์นะคะ นางสาววรรณรัตน์ลูกสาวผู้เสียชีวิตนิมนต์พระมาเชิญดวงวิญญาณของคุณแม่ก็คือคุณวรรณาที่ถูกฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็ตัดนิ้วนางทั้งสองข้าง เชิญดวงวิญญาณคุณแม่กลับบ้านค่ะ สำหรับตัวของผู้ต้องหานะคะ ไม่อยากผูกเวรกับเขาแต่ก็ให้อภัยไม่ได้ นี่คุณวรรณรัตน์บอกแบบนี้แล้วก็ขอให้เขาไปชดใช้กรรมที่ทำกับคุณแม่ คือชดใช้ให้ชาตินี้มันจบกันไปคุณผู้ชม ถ้าผู้ต้องหาขอยืมคุณแม่ตน1,000 2,000ก็เชื่อว่าคุณแม่เนี่ยให้ยืมอยู่แล้วเพราะแม่เป็นคนใจดีแต่ผู้ต้องหาน่าจะหวังมากกว่านั้นจึงลงมือก่อเหตุฆ่าแม่แบบโหดเหี้ยมแล้วก็โหดร้ายมากนะคะ คุณวรรณรัตน์ขอบคุณตำรวจที่ช่วยปิดคดีค่ะแล้วก็สามารถจับกุมคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว
เขาบอกว่าขอโทษเขาทำไปเพราะว่าติดการพนัน เราเชื่อว่าพี่น้องคุณแม่มีพี่น้อง14 คนนะคะ ไม่มีใครให้อภัย แล้วก็ คือแต่หนูเองก็ไม่อยากผูกเวรกับเขานะคะคือให้มันจบแค่กับแม่แค่ชาติเดียวพอ แต่ถามว่าให้อภัยไหมคงไม่อะค่ะพี่ผมคิดว่าเขาน่าจะทำเป็นอาชีพเพราะว่า หนึ่งเป็นคนติดพนันสองคงหลอกคนเอาง่ายๆอ่ะพี่เพราะว่าคงคิดว่าแม่หนูจะให้ง่ายคือถ้าให้ยืมแบบนิดๆหน่อยๆเขาให้ยืมอยู่แล้วแต่แม่เขาใจดี1,000 2,000เนี่ยแม่ให้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าคงจะอย่างหวังอยากได้มากกว่านี้เนาะ
ขณะที่กลุ่มคนไทยในเยอรมันที่ทราบข่าวการเสียชีวิตของคุณวรรณาและทราบว่าคนร้ายคือนางกมลวรรณต่างก็มีคอมเมนต์นะคะ บอกว่าเขาเคยก่อเหตุอยู่ที่เยอรมันฆ่าคนตายชิงทรัพย์ไป2 รายติดคุกเยอรมัน10 ปีค่ะสามีเขาช่วยในเรื่องคดีจนถูกส่งตัวกลับมาที่เมืองไทยสำหรับคนแรกเป็นฝรั่งที่ตายนะคะคนที่2เป็นคนไทยแต่รอดชีวิตมาได้ฝรั่งคนแรกที่ตายเนี่ยเจอในบ่อน แล้วก็เล่นได้เยอะจึงร่วมกันปล้นกับผู้ชายอีกคนรุมแทงเขาเสียชีวิตตั้ง80 แผล ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวค่ะ